คุณผู้ชมครับในส่วนของผบ.ตร.ท่านก็สั่งถอดบทเรียนสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีการตั้งกรรมการสอบตำรวจนะครับว่าบกพร่องในหน้าที่หรือไม่ด้วยนะครับเรื่องนี้เดี๋ยวไปฟังท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 กันก่อนนะครับพลตำรวจตรีนะ อาชาญจันทร์ศิรินะครับนะท่านก็ให้สัมภาษณ์หลังจากเรียกประชุมตำรวจชุดคลี่คลายคดีนะครับ แล้วตั้งคำถามด้วยว่า ผู้ก่อเหตุเนี่ยชิงปืนไปได้ยังไงตำรวจบกพร่องหรือไม่นะมีคำชี้แจงเบื้องต้นว่าขณะที่ตำรวจ2นายเข้าไประงับเหตุเนี่ยครับ คือผู้ก่อเหตุเนี่ยอยู่ในอาการคลุ้มคลั่ง แล้ว ที่บ้านพักเนี่ยมีการใช้ไม้งามเข้าประชิดตัวแต่ว่าถูกมีดไล่ฟัน คือยังดีว่าตอนที่เขาเอามีดฟันตำรวจเนี่ยคุณ
ค่ะ
ฟันโดนเสื้อเกราะ เจ้าหน้าที่ก็เลยถอยร่นมาที่รถสายตรวจเพื่อหยิบปืนไฟฟ้าแต่ผู้ก่อเหตุเนี่ยยังตามมาทำร้ายเจ้าหน้าที่เนี่ยกระโดดหนี แล้วจากนั้นผู้ก่อเหตุก็เข้าไปชิงปืนนะได้ปืนจากตำรวจไปเนี่ยแล้วก็ไปก่อเหตุที่โรงเรียน คร่าวๆประมาณนี้ไทม์ไลน์
ค่ะ
ของเหตุการณ์ในวันนั้น ล่าสุดผู้ก่อเหตุยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลมีประวัติรักษาอาการทางจิตแล้วมีความเห็นให้ส่งไปตรวจอาการทางจิตเวชเพิ่มเติม แล้วก็รอผลการวินิจฉัยจากแพทย์นะครับเบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้พิจารณาแจ้งข้อหาไปแล้ว แต่ผลตรวจร่างกายไม่พบสารเสพติดครับ
จากการที่ประสานข้อมูลเบื้องต้นนะครับทางผู้ก่อเหตุเนี่ยเคยเข้าการ รักษานะครับการรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวชมาก่อนแล้วเหมือนกันครับเป็นผลทางการแพทย์อยู่นะครับตรงนี้ในเรื่องของการที่ว่าจะมีการติดมาเนื่องจากการเสพยาเสพติดหรือไม่อะไรต่างๆนี้ก็ขอให้เป็นแพทย์เขาได้ประเมินผลให้ทราบก่อนนะครับแต่ในเบื้องต้นนั้นนะครับจากการที่มีการตรวจนะครับเบื้องต้นที่หลังจากที่ควบคุมตัวได้เมื่อก่อเหตุแล้วเนี่ยแพทย์ก็ได้ทำการตรวจเบื้องต้นว่ามีสารเสพติดในร่างกายหรือไม่นั้นนะครับเบื้องต้นยังไม่พบครับ
ขณะที่ผบ.ตร.ครับพูดถึงประเด็นว่าตำรวจถูกชิงปืนไปเนี่ยครับแล้วก็นำไปก่อเหตุแล้วก็นำมาซึ่งความสูญเสียเนี่ยนะครับท่านบอกไม่อยากให้มองเป็นความล้มเหลวของเจ้าหน้าที่เพราะว่าเป็นเหตุที่เกิดซึ่งหน้าจะต้องนำข้อเท็จจริงมาถอดบทเรียนเน้นนะเรื่องของการปรับการฝึกยุทธวิธีให้เข้มข้น แล้วก็ให้มีความรัดกุมยิ่งขึ้นครับ
หลายสิ่งหลายอย่างที่ผมได้สั่งการ รับรายงานแล้วก็ประสานงานกันเนี่ยก็ยืนยันว่าเราคงต้องทบทวนเพื่อ ให้เหตุการณ์เนี่ย ก่อนเกิดเหตุรุนแรงขึ้นเนี่ยจบลงก่อน หรือเกิดเหตุแล้วก็ไม่มีการสูญเสียเกิดขึ้นครับ
ส่วนเรื่องของการตั้งคณะกรรมการสอบกรณีตำรวจโดนชิงปืนไปเนี่ยนะครับว่าบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่เนี่ยนะครับ ก็ขีดเส้นตายให้เวลา3วันจะต้องได้ข้อสรุปรายงานเข้ามาที่ส่วนกลางครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ